สวัสดีค่ะ มาอยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ เอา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 ลุย โอ้ สุดยอด โอ้โห อย่างโหดเลย โอ้ ฝั่งนี้เรียกค่ะ เรียกให้ไปดึงรถ ฝั่งนู้นไปไม่สนใจเลย โอ้ย ตาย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  ไปมาเบิ่งคนหลังเลยตัวนี้แหม่ โอ้ย เอาตอนนี้ติดกันมันเลยค่ะ คันเมื่อกี้ไปไม่ดูเลยพี่น้อง อย่างโหดเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ติดสองคันนะคะ อีกสามคันข้างข้างหลังยังไม่ติด สวัสดีครับ คือเราคือโหดแท้
หัวของแก่เลย สุดยอดเลย
ไปมาเบื้องหลังเลยวะ
โอ้สุดยอดเลย
ผมยังโหดอ่ะ
ไปเก็บดินข้างในเขาซื้อๆพี่บุญเขาอยู่บ้านเขานะมันก็เลยเรียนอย่างปกติเขาทั้งนองเรียนไกล
อ๋อ
เขาให้เวลาหอยวันที่หานะก็เลยไปเก็บ นี่ไปคลิปเสาร์นี่จำหรอ
โอ้ยางโหดว่ะหัน มาแบบว่าคิดชีวิตเลยวะโอ้กล้าบ่นี่กล้ามาน้องเขาบ่
บ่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 
ลองเบิ่ง
มันเองอยู่แต่ ที่บ้านหนอมรถบ่ได้
บ่ใจไปบ่ได้เด้ว่าหันเออ
เงิน
รถแรงคนบ่แรงก็บ่ไปเด้
บ่ไหวแล้ว
ว่าสิบ่ลงมาถ่ายรถบ่ได้ว่าแต่เราเฮ็ดเล่นแหน่เรามาอีหลีว่ะ
เอาอีหลีนั่นอู้เราแห้งอีหลีพี่อุ่นแม่นบ่ลมมาหยังเพิ่นก็สไตล์นี่แหมคนขับรถแห้ง
ป๊าด อืม ติดสองคันค่ะตอนนี้
เขาจะถ่ายไมโครเดี๋ยวบาง
ไปเขาบอกว่าขึ้นแล้วโอ้เขากำลังรถไปหอดแล้วก็เลยตั้งสองร้อยโลเนาะเขาบอกว่าบ่ให้ไป
ครับ
อยากไปอ่ะเป็นไดสันดอก ไปจังไหนเอิญน้ำกับว่าท่านไหนมาดึงหูอยู่โอ
ไปมาดึงห้มู
ยตายตาย <laughs> เมื่อกี้ตั้งใจจะให้วิ่งมา จวดมาให้ผ่านนะคะแล้วก็ให้มาดึงเพื่อนไปเลยค่ะไม่ได้ดึงเลย เฮงไหนแบบนี้ ไม่โคมาแล้ว แบ็คโฮกำลังเดินมาค่ะตอนนี้ โอ้โหดทางโหดมาก อุตลุดเลยเมื่อกี้โอ้ย เดี๋ยววุ้นจะถอยรถออกก่อนนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้สั้นๆเนาะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าแบ็คโฮมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ บ๊ายบายค่ะ